คืนแห่งการตรัสรู้ ณ โคนต้นพระศรีมหาโพธิ์ พระมหาบุรุษทรงเข้าสมาธิอย่างแน่วแน่ ผ่านฌานลึกทุกขั้น จนจิตผ่องใสดุจจันทร์เพ็ญ พร้อมอธิษฐานให้ธรรมที่นำไปสู่อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณบังเกิด ญาณแรกที่ปรากฏคือบุพเพนิวาสานุสติญาณ ระลึกได้ถึงชาติภพอันยาวไกล เส้นทางบำเพ็ญบารมีนับอสงไขยกัป การตั้งปณิธานต่อหน้าพระพุทธเจ้าหลายองค์ การสละทรัพย์ เกียรติยศ ร่างกาย และแม้แต่ชีวิต เพื่อประโยชน์แก่สรรพสัตว์ทั้งปวง ตอกย้ำว่าบัลลังก์แห่งโพธิญาณได้มาด้วยการเสียสละอย่างที่สุด ต่อมาทรงพิจารณาจิตของตน ย้อนระลึกถึงความเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ เห็นชัดว่าลาภ ยศ เสียงสรรเสริญและความสุขทุกอย่างถูกวางลงหมดแล้ว จิตหลุดพ้นจากโลกธรรมทั้งปวง เมื่อจิตสงบนิ่ง ปรากฏจุตูปปาตญาณ เห็นสัตว์เกิดดับด้วยทิพยจักขุ เหล่าพรหม เทวดา นาค จากหมื่นจักรวาลพร้อมใจเฝ้ารอด้วยศรัทธา ภาพนั้นทำให้พระทัยปลาบปลื้ม และมั่นใจว่าค่ำคืนนี้จะตรัสรู้เป็นแน่ ยามสุดท้ายแห่งรัตติกาล พระองค์พิจารณาหาสาเหตุแห่งทุกข์ ไล่ตามลำดับปฏิจจสมุปบาทจนถึงอวิชชา ต้นเหตุแห่งการเวียนว่าย จิตจึงรู้แจ้งแทงตลอด ทำลายอวิชชาได้สิ้นเชิง ทันใดนั้นญาณอันยิ่งใหญ่หกประการและทศพลญาณบังเกิดขึ้น พระองค์รู้ได้ทั้งอดีต ปัจจุบัน อนาคต และสรรพธรรมทั้งปวงยังไม่มีสิ่งใดปิดกั้น จนบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นบรมครูแห่งเทวดาและมนุษย์ รุ่งอรุณแห่งวันใหม่ พระองค์เปล่งปฐมพุทธภาษิต ประกาศความสิ้นกิเลสทั้งปวง หมื่นจักรวาลสั่นสะเทือน แสงสว่างแผ่ไปไกล เป็นมงคลสูงสุด ต้นพระศรีมหาโพธิ์ยังคงยืนต้นเป็นพยานแห่งการตรัสรู้ สืบทอดเงาแห่งธรรม ให้พวกเรากราบไหว้สักการะ ไม่ว่าด้วยอามิสบูชา หรือปฏิบัติบูชา ย่อมเป็นอานิสงส์ใหญ่ เตือนใจว่า พระพุทธเจ้ามีอยู่จริง พระธรรมเป็นของจริง และพระพุทธศาสนาคือหนทางแท้จริงสู่ความพ้นทุกข์